คุณผู้ชมครับวันนี้นะครับเราจะพูดคุยกับครูซาแมสผ้าปลดหนี้นะฮะสวัสดีครับครูซาครับสวัสดีค่ะครูซาจริงๆแล้วเป็นคนที่สร้างแรงบันดาลใจแล้วก็ช่วยเหลือให้คนเนี่ยมาเข้าคอร์สในอินเทอร์เน็ตใช่ค่ะถูกไหมฮะแล้วก็สอนเขาใน,ในการที่พลิกชีวิตค่ะวันนี้ทําไมถึงคิดจะมาทําเจ้าแมสผ้าตัวนี้ฮะ ก็ต้องบอกเลยว่าเราได้แรงบันดาลใจมาจากคือตัวเราเองนะคะมาจากพนักง,งานประจําค่าแรงวันละ5 0 0มาก่อนนะคะม,มาจากครอบครัวล้มละลายชีวิตติดลบเลยและเรานะคะก็เอาตัวเองเข้ามาฝึกขายของออนไลน์มาทําธุรกิจออนไลน์ทําให้เราประสบความสําเร็จพลิกชีวิตเลยค่ะครับผมแล้วพอเราพลิกชีวิตได้นะคะครูซ่าก็ออกมาสอนคนฟรีฟหน้าเพจครูซ่าพารวยพลิกชีวิตออนไลน์นะคะพอเราออกมาสอนมีลูกศิษย์ มาเรียนและวเขาก็เอาไปขายเขาก็ประสบความสําเร็จค่ะแต่วันนี้ครูซ่าทําไมถึงคิดจะมาทำไอ้เจ้าหน้ากากตัวนี้ตอนแรกเราต้องการหาแมสผ้าที่มีคุณภาพใช้เองแล้วก็ถวายวัดบริจาคตามที่ต่างๆค่ะ,ะแล้วเราไปตามหาก็คือหายากมากแล้วก็ราคาสูงจนเรานะคะได้ไปเจอนวัตกรรมนะคะที่เราได้รับเป็นแมสผ้าอาเชยะเนี่ยค่ะเป็นสุดยอดเทคโนโลยี3ชั้นะนะคะ,ะชั้นแรกของเรานะคะเราทําจาก ผ้าท้อนน้ําคุณภาพเกรดเอเลยค่ะถ้าแบบมีน้ําลายหรือมีน้ําอะไรกระเด็นไอะเด็นมาโนใช่คืออันนี้จะโปรเทคหมดเลยค่ะชั้นที่2ค่ะที่เราได้นวัตกรรมมาจากนะคะประเทศญี่ปุ่นเลยอยู่ข้างในค่ะใช่ค่ะอยู่ข้างในชั้นที่2เราสามารถป้องกันแบคทีเรียได้ถึง3ตัวด้วยกันนะคะชั้นที่3าคือเราทําจากผ้ามัสลินค่ะที่เป็นแพทย์รับรองว่า หายใจปมร่งสบายใส่8-10ชั่วโมงอ่าโอเคแล้วทําไมมันถึงเป็นแมสกปลดหนี้คืออะไรค่ะเพราะเราต้องการช่วยคนที่เกิดภาวะวิกฤตตอนนี้นะคะที่ตกงานหางานทําไม่ได้อยากมีรายได้ค่ะอ่าแล้วต้องทํำยังไงฮะต้องทํำยังไงก็คือว่าตรงนี้เราเปิดเป็นรับตัวแทนค่ะเรามีสอนขายออนไลน์ฟรีค่ะ ครับผมสมัครเข้ามาทางไหนฮะสมัครเข้ามาทางเพจนะคะครูซาพารวยพลิกชีวิตด้วยออนไลน์คะ่ะหรือ Line แอดครูซาซหนึ่งหนึ่งค่ะอ่าขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้เลยโ<ช>ทรศัพทพ์มีไหมโทรศัพท์มีค่ะ 0832629395ค่ะราคาตอนแรกนะคะ390บาทค่ะราคาพิเศษวันนี้159บาทและ,ะถ้าสมัครเป็นตัวแทน10ชิ้นนะคะ990บาทค่ะสามารถทำกำไรได้เลย600บาทค่ะพี่หนุ่มขอราคาและช่องทางอีกทีหนึ่งครับราคานะคะ1ชิ้น159บาท10ชิ้นตก 990บาทชิ้นละ9 9บาทค่ะช่องทางการติดต่อนะคะเพจครูซาพารวยพลิกชีวิตด้วยออนไลน์หรือ Line@ แอดครูซาซาห่งหนค่ะ990บาทนี้ทำเป็นระบบตัวแทนสร้างอาชีพสร้างรายได้เลยค่ะ ทักมาเลยค่ะโทรไปที่ไหนนะโทรไปที่0832629395ค่ะครับผมลองสมัครเป็นตัวแทนดูค่ะนะกับทางคูซ่าค่ะแมสปดนี้แมสพลิกชีวิตค่ะโอเคครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีค่ะเวลาหมดแล้วุชมครับเราสองคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ